โอ้เรียบร้อย เชือกที่ 20 ครับ ก่อนที่ท่านจะรับประทานอาหาร มาดูกันว่าร่องน้ำแดงและร่องน้ำเงิน เจ้าแม่ตะเคียนแก้วร่องน้ำแดงครับ อยู่ทางด้านอุบลราชธานี ใส่กับเทพมงคลคนหลายใจ เรือคนหลายใจวัดโพธิ์ตาก เมืองมูลมังสาหาร เอาละครับ ฝ่ายบนไปเบียดไปเบียดไป น้ำแดงไม่เห็น ถอยมาก่อน มาดูว่าหนึ่งร้อยเมตร นั่งคนหนึ่งจะไปหายจังหวะสาม หายจังหวะสี่ หนีออกมา หนีออกมา จะกอดคอกันอยู่ ใส่ซอกคอ กอดคอหอมแก้ม แม่เมื่อว่า แม่เมื่อว่า เดี๋ยวจะโดนนะ ตัวเธอมาเอาสอง หายจังหวะสาม หนีได้หรือไม่ได้ หนีผ่านหรือไม่ผ่าน หนีได้หรือไม่ได้
แก้วบอกเทพมงคลคนหลายใจ เทพมงคลคนหลายใจ ที่เชียงราย แก้วบอกว่าหนีไปก่อนได้หรือไม่ หันไปดูมองก็ได้ ใครเป็นหมูเป็นกา เป็นหมูแล้วก็แม่นเธอกอดคอแก้มใส่ซอกคอ มาเรื่อยๆ กูมีน้ำมัน ตายได้ ตายได้ ต้องเสียหนทาง เสียเวลาลงเรื่องสารเสียข้าวของ เทพมงคลบอกว่าไม่หลงเรื่องสาร ไม่หลงไป เจ้าแม่แก้วบอกว่าไม่หลงทาง เสียอนาคตกูกี้กี้ออกมา เทพมงคลกี้มันจะกูกี้ หัวมีหัว ตายไม่ตาย ตายไม่ตาย หนีอยู่ดีๆ ไม่ว่าตายไม่ตาย
วัดปฏิบัติไป เข้าค่ายได้จะโลกเนี่ย ไปดัก ไอ้สู้ที่ของพระเจ้าไปตัว
ได้หรือไม่ได้
จะหนีตลอดรอดฝั่งได้หรือไม่ เทพมงคลคนหลายใจบอกว่าขอมาก่อน จะกูกี้หนีมา แล้วกูกี้เจ้าแม่ตะเคียนแก้ว เจ้าแม่ตะเคียนแก้วจี้ขึ้นมา ทำยังไงได้หรือไม่ เจ้าแม่ตะเคียนจี้ขึ้นมา จี้ขึ้นมา เจ้าแม่ตะเคียนจี้ จี้ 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 หัวเข้าเส้นชัย.